ผู้หญิงคนนี้ควานหาผงยาด้วยความตื่นตระหนก แล้วเทมันทั้งหมดลงในซุปที่เธอเพิ่งทำเสร็จ วินาทีต่อมาผู้ชายก็กลับเข้ามาในห้อง ผู้หญิงคนนั้นคนซุปอย่างกังวล เธอตาบอด เธอทำได้แค่ฟังเสียงเพื่อจับปฏิกิริยาของผู้ชาย เมื่อผู้ชายแค่เอาผักชีฝรั่งที่เพิ่งเด็ดมา เมื่อถึงมือเธอ เธอแทบจะมั่นใจว่าตัวเองกำลังจะสำเร็จแล้ว เธอตักซุปใส่ชาม คลำทางไปวางตรงหน้าเขา ให้เขากินตอนร้อนๆ เมื่อได้ยินเสียงฮันซดซุปคำใหญ่ เสี่ยวหมานก็ยิ่งประหม่ามากขึ้น ทันใดนั้นฮันก็หยุดชะงัก ลมหายใจเริ่มถี่ขึ้น เสี่ยวหมานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แค่ยาคลายเครียด ทำไมถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ ฮันเตอร์ถามเธอ ว่าใส่อะไรลงไปในซุป พลางหยิบขวดซอสมะเขือเทศขึ้นมา ปรากฏว่าเขาแพ้ซอสมะเขือเทศในซุป เขารีบหาเข็มฉีดยาอะดรีนาลีน เพื่อฉีดให้ตัวเอง แต่ปรากฏว่าเข็มฉีดยาเสียหาย เขาพยายามหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ดังนั้นเขาจึงให้เสี่ยวหมานไป หาเข็มฉีดยาสำรองในตู้ห้องน้ำ และในขณะที่เสี่ยวหมานหันหลังกลับ เธอก็ตระหนักได้ทันทีว่านี่เป็นโอกาสที่ดี แต่เธอต้องควบคุมสติให้อยู่ พ่อของเธอฝึกเธอมาตั้งแต่เด็ก พาเธอออกไปในป่าในวันที่อากาศหนาวจัด แล้วเขาก็เจาะรูลงไปในน้ำแข็ง ตั้งใจให้ลูกสาวกระโดดลงไป พ่อหนูหนาวหนูทำไม่ได้ ลูกสาวอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พ่อก็ยังคงใจแข็ง ลูกสาวจำใจต้องเดินเท้าเปล่าบนหิมะและน้ำแข็ง มุ่งหน้าไปยังหลุมน้ำแข็งนั้น ทนต่อความเย็นเยือกแล้วลงไปในน้ำ ความกลัวและความหนาวเย็นทำให้ลูกสาวสั่นไปทั้งตัว จนกระทั่งค่อยๆสงบลงในที่สุด ลูกสาวหันกลับไปมองพ่อ เธอเอาชนะความกลัวได้แล้ว ที่แท้เสี่ยวหมานถูกหลอกหลอนด้วยความฝันมาตลอด ในฝันนั้น เธอถูกขังอยู่ในแท้งน้ำ ความรู้สึกกดดันที่แท้จริงนั้นทำให้เธอหวาดกลัวอย่างมาก ทุกครั้งที่ตื่นจากฝันร้ายก็จะมีเลือดกำเดาไหล ในเวลานี้เธอยังไม่รู้ว่านี่เป็นลางบอกเหตุอะไร พ่อช่วยให้เธอเอาชนะความกลัว แต่ฝันร้ายก็ยังไม่จบ วันหนึ่งขณะไปโรงเรียนเธอก็มีเลือดกำเดาไหลออกมาอย่างไม่มีเหตุผลอีกครั้ง กำลังจะเช็ด ทันใดนั้นรถก็สั่นอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงดังสนั่น รถโรงเรียนพุ่งชนราวสะพานตกลงไปในน้ำ ขณะที่รถโรงเรียนค่อยๆจมลง น้ำในทะเลสาบก็ไหลทะลักเข้ามาในรถอย่างรวดเร็ว เด็กๆต่างร้องไห้ด้วยความตกใจกลัว มีเพียงเสี่ยวหมานที่ยังคงมีสติ เธอพยายามดำลงไปทุบกระจกรถ แต่ก็ไม่เป็นผล ทันใดนั้นเธอก็เห็นแสงสลัวๆอยู่ข้างหน้า เธอจึงโผล่ขึ้นมาบอกเพื่อนๆ ให้ทุกคนตามเธอไปทางนั้น เสี่ยวหมานดำน้ำลงไปอีกครั้ง ลอดผ่านรูที่กระจกหน้ารถบัสออกมาได้ แต่เพื่อนๆที่เหลือกลับไม่ได้ตามมา และตัวเธอเองก็ไม่มีแรงที่จะว่ายขึ้นเหนือน้ำ ในขณะที่เธอกำลังจะสิ้นใจ แสงสว่างส่องลงมาที่ตัวเธอ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ค่อยๆหมดสติ แล้วตัวเธอทั้งหมดก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงนั้น จนกระทั่งร่างกายที่กดตัวของเธอ ปรากฏขึ้นในอีกโลกหนึ่ง เธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ที่นี่ทำให้ความมืดส่องประกายเจิดจรัส ทันใดนั้นมีมือคู่หนึ่งเอื้อมลงไปในน้ำ เธอถูกพระแม่คดทันดึงขึ้นมาจากน้ำ คดทันให้ทางเลือกเธอสองทาง อยู่ที่นี่หรือกลับไปยังโลกมนุษย์ หากกลับไปจะได้รู้จักความรักอันยิ่งใหญ่ แต่จะต้องเผชิญความทุกข์ยากแสนสาหัส และต้องเสียสละ ต้องแลกด้วยส่วนหนึ่งของร่างกาย กลับไป ก็ได้ฉันจะควักลูกตาของแกเอง เพราะฉันไม่อยากให้แก ต้องเห็นทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น น่าสงสารมาก สุดท้ายเด็กผู้หญิงก็ถูกพ่อช่วยขึ้นมาจากทะเลสาบแต่ดวงตาของเธอไม่สามารถมองเห็นได้อีกต่อไป และนั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ต่อมาเธอถูกพ่อส่งไปโรงเรียนสอนคนตาบอดในต่างประเทศ เฉพาะช่วงสุดสัปดาห์เท่านั้น เธอถึงจะได้คุยโทรศัพท์กับพ่อสักครั้ง แต่แล้ววันหนึ่ง ครูใหญ่เรียกเสี่ยวหมานไปที่ห้องทำงาน ปรากฏว่าป้ามาแจ้งข่าว การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพ่อ เสี่ยวหมานไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่เธอก็ยังคงต้องออกจากโรงเรียนไปกับป้า เพราะพวกเธอไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอมที่สูงลิ่วอีกต่อไป ถึงอย่างนั้นป้าก็ไม่มีกำลังที่จะเลี้ยงดูเสี่ยวหมานได้ เพราะอาชีพของป้า คือนายหน้ารับเลี้ยงเด็ก ทุกวันเธอต้องนอนบนเตียงเย็นๆ ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของเด็กทารก มีคู่สามีภรรยาชรามาที่บ้านเพื่อรับเด็กไปอุปการะ เดิมที่ป้าได้เตรียมเด็กชายไว้ให้พวกเขา แต่ระหว่างที่ผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำ เธอก็ได้เห็นเสี่ยวหมานที่ว่านอนสอนง่าย ผู้หญิงคนนั้นตกหลุมรักความน่ารักของเสี่ยวหมานในทันที จึงปรึกษากับสามี เราเลือกเธอ ตั้งแต่นั้นมาเสี่ยวหมานก็มีบ้านของตัวเองอีกครั้ง แต่ในไม่ช้าสองสามีภรรยาพบว่าเสี่ยวหมานมักจะละเมอในเวลากลางคืน พวกเขาบันทึกวิดีโอและนำไปให้หมอ หลังจากคุยกับเสี่ยวหมานแล้วหมอบอกกับพวกเขาว่าเสี่ยวหมานยังคงเชื่อมั่นว่าพ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่ และยังคงติดต่อกับเธอผ่านความฝันอยู่เสมอ ในที่สุดหมอวินิจฉัยว่าเธอป่วยเป็นโรคทางจิต และจำเป็นต้องรักษาด้วยยา ผลก็คือเธอกินยารักษาโรคจิตเป็นเวลา สิบสาม ปี นอกจากจะทำให้จิตใจเธอชาชืดแล้ว ก็ไม่ได้หยุดความฝันเหล่านั้นได้เลย ครั้งหนึ่งในความฝันเธอปีนขึ้นไปบนรูปปั้นขนาดยักษ์ย้าย เสียงเรียกของพ่ออยู่ข้างหน้า รอให้เธอคลานไป พ่อถือเค้กที่ปักเทียนรออยู่ตรงนั้น หลังจากตื่นจากความฝันครั้งนี้ เธอก็มีเลือดกำเดาไหลอีกครั้ง เธอเชื่อมั่นว่านี่คือข้อความที่พ่อส่งมาให้เธอ เค้กในมือพ่อปักเทียนไว้ ยี่สิบเอ็ด เล่ม ดังนั้นในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเธอ เธอแอบหนีออกจากบ้าน มาที่ใต้รูปปั้นไลล่า เพื่อรอการปรากฏตัวของพ่อ สุดท้ายเธอรอทั้งวัน จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่ออกไป พ่อของเธอก็ยังไม่ปรากฏตัว แต่เธอไม่ได้ยอมแพ้ แต่ไปที่สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้กับรูปปั้นมากที่สุดทุกวัน บรรเลงเพลงไวโอลินเพลงโปรดของพ่อ หวังว่าวันหนึ่งพ่อจะได้ยิน แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้รอจนถึงวันที่พ่อกลับมา แต่กลับรอจนเจอ ผู้ชายที่มอบฝันร้ายให้เธอถึงเจ็ดปี หญิงสาวตาบอดในสถานีรถไฟใต้ดิน ราวกับกำลังชื่นชมเหยื่อ เขาเริ่มเข้าไปทักทาย เห็นได้ชัดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นระมัดระวังตัวมาก เธอปฏิเสธความช่วยเหลือจากเขา รีบเก็บของเตรียมตัวจากไป แต่ผู้ชายคนนั้นกลับไม่ยอมปล่อย ถามคำถามแปลกๆ ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับ คุณเคยมีประสบการณ์เฉียดตายไหมครับ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ประสบการณ์เฉียดตาย คุณเคยตายไหม แล้วฟื้นคืนชีพ เธอเคยตายแน่นอน และการตายครั้งนั้นทำให้เธอสับสนมาหลายปีแล้ว ดังนั้นเธอจึงตอบรับคำเชิญของผู้ชายคนนั้น ไปทานอาหารเย็นด้วยกัน ผู้ชายคนนั้นแสดงท่าทีเหมือนคุณลุงใจดี ดูแลเธอเป็นอย่างดี เนื้อหาที่คุยกันก็ทำให้เธอมีความสุขเป็นพิเศษ เขาชื่อฮันเตอร์ เป็นวิสัญญีแพทย์ เขาบังเอิญค้นพบว่า ตอนที่คนกำลังจะตาย จะส่งเสียงที่แปลกประหลาดออกมา ดูเหมือนว่ามีบางสิ่งออกจากร่างกายมนุษย์ และเขายังพบว่า หลังจากที่คนเราตายไปแล้ว จะมีความสามารถบางอย่าง เช่นเพลงไวโอลินที่เสี่ยวหมานเล่น เซียวหมันตรงหน้า คือตัวอย่างทดลองที่เขาหามานาน หลังจากที่เขาชักจูงเซียวหมันก็กระตือรือร้น ที่อยากจะรู้ความจริงเกี่ยวกับความฝันของตัวเอง จึงตกลงที่จะกลับไปบ้านกับเขา เพื่อเข้าร่วมในการวิจัยของเขา สุดท้ายแล้วเสี่ยวหมานก็ยังคงไร้เดียงสาเกินไป สิ่งที่เรียกว่าการวิจัยนั้น ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด หลังจากที่เธอตามฮันเตอร์กลับไปที่บ้าน ฮันเตอร์พาเธอไปที่ห้องพัก แต่ตอนที่เขาจากไป เสี่ยวหมันก็ได้ยินเสียงล็อกประตู เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้าแต่กลับชนเข้ากับกระจก เธอคลำไปรอบๆและพบว่า นี่คือพื้นที่ปิด และฮันเตอร์ก็ไม่ตอบเธออีกต่อไป ออกจากที่นี่ไปเลย เธอวิ่งชนสิ่งของในห้องอย่างสับสน สภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยทำให้เธอล้มลง ในขณะนั้นเองก็มีเสียงแปลกหน้าดังขึ้น ปรากฏว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวที่ถูกขัง อีกฝ่ายบอกว่าตัวเองถูกขังมาเป็นปีแล้ว อนาคตก็คงมืดมนอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าวันต่อๆมา ฉันไม่รู้วันรู้คืนอีกต่อไปแล้ว ทุกวันกินอาหารที่แม้แต่หมา ดื่มน้ำสกปรกจากท่อระบายน้ำ และทุกๆช่วงเวลา ก็จะมีคนถูกพาตัวไปทดลอง เสี่ยวมันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะบ้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอจึงรวบรวมความกล้า เธออยากเจอแสงอาทิตย์ ไม่งั้นเธอจะตาย ไม่คิดเลยว่าฮันเตอร์จะตกลงตามคำขอของเธอ พาเธอขึ้นมาข้างบน เปิดประตูเหล็กที่นำไปสู่ภายนอก แม้น้อยโลกที่จะมีความสุขกับแสงแดดชั่วครู่ ไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็ถูกพาตัวกลับไปที่ชั้นใต้ดิน ฮิปโปที่อยู่ข้างห้องก็รีบมาหาเธอ หวังว่าครั้งหน้าถ้ามีโอกาสขึ้นไปข้างบนอีก จะช่วยเขาเอาแหวนที่วางไว้บนชั้นยาลงมา รวมถึงกระดาษกับปากกาด้วย พวกเขาไม่สามารถนั่งรอความตายแบบนี้ได้ ควรหาวิธีทำอะไรสักอย่าง ทันใดนั้นห้องข้างๆของเจ้าเปีย ก็มีควันพวยพุ่งพุ่งออกมา ฮิปโปรีบสั่งเสี่ยวหมานอุดช่องระบายอากาศที่นำไปสู่ห้องของเธอ ในที่สุดเปียนจึงก็หมดสติไปเพราะสูดดมควันเข้าไป นี่คือขั้นตอนที่ทุกคนต้องเจอ เมื่อถูกพาไปทำการทดลอง วันต่อมา เนื่องจากเสี่ยวหมานเป็นคนตาบอด ฮันเตอร์จึงค่อยๆลดความระมัดระวังต่อเธอลง และบางครั้งก็ให้เธอช่วยทำงานบ้านบ้าง ในช่วงเวลานั้นเอง เสี่ยวหมานได้รู้ว่าฮันเตอร์มีปัญหาเรื่องการนอน เขากินยานอนหลับมาเป็นเวลานาน ดังนั้นเสี่ยวหมานจึงเริ่มหาโอกาส ขโมยยาของเขา แล้วซ่อนไว้ในกล่องที่เธอเตรียมไว้ ทำแบบนี้วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งวันหนึ่งเธอสะสมยาได้มากพอ และแล้ววันหนึ่ง เธอก็อาสาทำอาหารให้ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ไม่ได้คิดอะไรมากจึงตอบตกลง และในขณะที่เขาออกไปเอาของ เสี่ยวมันก็เทยานอนหลับทั้งหมดลงในซุป ไม่นานฮันเตอร์ก็กลับเข้ามาในห้อง ผู้หญิงคนนั้นกำลังคนอาหารอยู่ ดวงตาของเธอมองไม่เห็น ต้องอาศัยการฟังเพื่อแยกแยะปฏิกิริยาของผู้ชาย เมื่อผู้ชายเพียงแค่ยื่นผักชีฝรั่งที่เพิ่งเก็บมา ให้เธอ เธอก็แทบจะมั่นใจได้เลยว่าเธอใกล้จะสำเร็จแล้ว เธอตักซุปใส่ชาม คลำทางไปวางตรงหน้าเขา ให้เขากินตอนร้อนๆ เมื่อได้ยินเสียงฮันซดซุปคำใหญ่ เสี่ยวหมานเริ่มประหม่ามากขึ้น ในขณะนั้นฮันเตอร์ก็หยุดลงกระทันหัน ลมหายใจของเขาเริ่มถี่ขึ้น เสี่ยวหมานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แค่ยาแก้แพ้ ทำไมถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ ฮันเตอร์ถามเธอ ว่าเธอใส่อะไรลงไปในซุปกันแน่ เขาหยิบขวดซอสมะเขือเทศขึ้นมา ปรากฏว่าเขาแพ้ซอสมะเขือเทศในซุป เขารีบหาเข็มฉีดยาอะดรีนาลีน เพื่อฉีดเข้าตัวเอง แต่ปรากฏว่าเข็มฉีดยาเสีย เขาพยายามหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาจึงบอกให้เสี่ยวหมานไป หาเข็มฉีดยาสำรองในตู้ห้องน้ำและในจังหวะที่เสี่ยวมันหันหลังกลับไปเธอก็รู้ทันทีว่านี่เป็นโอกาสทองแต่ฮันเตอร์รู้ทันความคิดของเธอในทันที เขาบอกเสี่ยวมันว่าอย่าได้คิดมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้รหัสผ่านเข้าห้องใต้ดิน ถ้าเขาเป็นอะไรไปทุกคนจะต้องอดตายอยู่ในนั้นเมื่อเสี่ยวมันได้ยินดังนั้นเธอก็รีบไปหายาแล้วเธอก็คลำหาในตู้เจอแหวนที่ฮิปโปพูดถึงกำลังลังเลอยู่ก็เผลอทำแหวนหลุดมือร่วงลงไปในอ่างอาบน้ำเธอก้มลงไปเก็บแต่กลับคลำเจอ ศพนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำไม่มีเวลาคิดมากเธอพยายามกลั้นความกลัวค้นหาแหวนใต้ศพ ตอนนั้นฮันเตอร์ก็คลานเข้ามาแล้วแย่งยาในมือของเสี่ยวหมานไป แล้วฉีดมันเข้าตัวเอง ฮันเตอร์ที่ฟื้นตัวแล้วรู้ว่าเสี่ยวหมานเจอศพแล้วจึงให้เธอไปเก็บของเพื่อไล่เธอไป ขณะที่เสี่ยวหมานกำลังเดินผ่านทางเดินบังเอิญคลำเจออะไรบางอย่างเข้าพอเธอกลับลงไปที่ห้องใต้ดินก็หยิบกระดาษกับปากกาออกมาจากกระเป๋า รวมถึงแหวนของฮิปโปด้วยวันรุ่งขึ้นตอนที่ฮันเตอร์ออกไปจัดการศพเสี่ยวหมานก็ส่งของพวกนั้นให้ฮิปโปทางท่อระบายน้ำพวกเขาเขียนลักษณะของฮันเตอร์ลงบนกระดาษชื่อที่อยู่ของสมาชิกในครอบครัวทุกคน และเบาะแสทุกอย่างที่ฉันคิดว่าจะมีประโยชน์ฉันหวังว่าตำรวจจะตามหาที่นี่เจอจากสิ่งเหล่านี้แต่ทว่าในขณะที่ฮิปโปกำลังยื่นถุงกระดาษคืนเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเสี่ยวมันเกิดพลาดถุงกระดาษหลุดมือเธอไปเธอพยายามคว้าหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จฮิปโปรีบตะโกนเรียกปีที่อยู่ในห้องถัดไปแต่ก็สายไปเสียแล้วปีก็ไม่สามารถคว้ามันไว้ได้ทุกคนได้แต่มองถุงกระดาษถูกน้ำพัดไปความพยายามทั้งหมดสูญเปล่าเมื่อเห็นทุกคนจมอยู่กับความผิดหวังฮิปโปก็เริ่มให้กำลังใจทุกคนแต่เสี่ยวมันได้วางแผนการไว้ในใจแล้ว วันที่สองมาถึง เสี่ยวหมานเรียกฮันเตอร์ไว้ตอนที่เขากำลังจะเปิดประตูบันไดเธอเข้าไปถามเขาเรื่องศพเสี่ยวหมานยืนยันตำแหน่งของเขาได้จากคำตอบทันใดนั้นเธอก็ผลักเขาตกบันไดจากนั้นด้วยความตื่นตระหนกเธอคว้ากระทะไปที่หน้าต่างและทุบกระจกแตกปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่างรวบรวมความกล้าแล้วกระโดดลงไปเธอไม่เห็นว่าข้างหน้าคืออะไรแต่ข้างหลังคือขุมนรกแน่นอนแต่เธอกลับวิ่งเข้าสู่ทางตัน หน้าผาสูงชันขวางหน้าเธออยู่ขณะที่เธอกำลังสับสนว่าจะไปทางไหนก็ถูกกระแทกท้ายทอยด้วยพานท้ายปืนเมื่อเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งพบว่าตัวเองกลับมามองเห็นได้อีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าทั้งโลกจะมีเพียงแค่เธอมองไปรอบๆมีเพียงกระท่อมไม้หลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ไกลๆรอให้เธอเปิดประตูไม้เข้าไปข้างในกลับเป็นโลกอันลึกลับที่งดงามเธอได้พบกับแม่ชีเคอร์ตันอีกครั้งครั้งนี้เคอร์ตันยังคงบอกกับเธอว่าถ้าเธอเลือกที่จะอยู่เธอก็จะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป และสามารถอยู่ที่นี่อยู่กับพ่อไปตลอดกาลเสี่ยวหมานมองพ่อที่อยู่ข้างนอกและเลือกที่จะกลับไปอีกครั้งเพราะเธอเคยให้สัญญาไว้กับเพื่อนและพวกเขายังถูกกักขังอยู่ในห้องใต้ดิน เมื่อเคอร์ตันเห็นว่าเธอได้เรียนรู้การเสียสละแล้วเขาก็คว้านกตัวเล็กออกมาจากแสงสว่างบอกเธอว่านี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่างมันจะพาเธอไปยังอีกสถานที่หนึ่งได้ นี่เป็นวิธีการเดินทางที่มนุษย์ไม่รู้จักแต่มันต้องการคนห้าคนร่วมมือร่วมใจกันเพื่อเอาชนะความชั่วร้ายและให้แสงสว่างกลับมาอีกครั้งหลังจากเสี่ยวหมานกลืนนกตัวนั้นลงไปเธอก็ตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความจริงสายตาของเธอกลับมาเป็นปกติแล้วทำให้เธอเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เครตันพูดเป็นเรื่องจริง ฮันเตอร์ได้พาเธอกลับมาแล้วเสี่ยวหมานปิดบังเรื่องปัญหาสายตาของเธอ ฮันเตอร์บอกเธอว่าชีพจรของเธอหยุดเต้นไปนานถึงเจ็ดนาที เธอเกือบตายแล้ว วันรุ่งขึ้น ความลี้ลับที่เคอร์ตันฝังไว้ในจิตใจของเธอเริ่มตื่นขึ้น จู่ๆเธอก็แสดงท่าทางแปลกๆออกมา คนอื่นๆเข้ามาล้อมวงด้วยความเป็นห่วง แต่เซียวมานกลับบอกพวกเขาว่า บางทีพวกเขาไม่ควรคิดหาวิธีหนีออกไป แต่ควรจะเข้าร่วมการทดลอง ทุกคนคิดว่าเธอคงจะหัวกระแทกอะไรเข้าแน่ๆ เซียวหมานจึงเล่าให้พวกเขาฟังว่า ประสบการณ์ใกล้ตายของฉันเอง การที่ฉันมองเห็นได้อีกครั้งก็เป็นข้อพิสูจน์แล้ว ทุกคนแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง เสี่ยวมันจึงเล่าต่อว่า ถ้าพวกเขาเข้าถึงการทดลอง ได้ลึกซึ้งกว่าฮันเตอร์ และได้ผลการทดลองของเขามา ก็จะสามารถควบคุมเขาได้ แต่ปัญหาก็คือทุกคนที่ถูกพาตัวไปทดลองจะถูกทำให้สลบ ไม่มีใครรู้เลยว่าการทดลองนั้นคืออะไร เสี่ยวมันคิดแผนการได้ ครั้งหน้าเมื่อห้องของเธอถูกปล่อยควันพิษ เปี้ยนจือกับฮิปโปจะดูดควัน ออกจากช่องระบายอากาศทั้งสองข้างให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ว่าเมื่อเสี่ยวมันถูกพาตัวไปทดลอง ก็จะสามารถรักษาสภาพให้ค่อนข้างมีสติได้ ก็จะสามารถตรวจสอบเนื้อหาการทดลองของฮันเตอร์ได้ แต่ทว่าวิธีนี้กลับถูกเปลี่ยนจือคัดค้าน เขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ตั้งแต่แรกแล้ว และยิ่งจะไม่ไปสูบดมควันพิษพวกนั้น เพื่อแผนการที่ยังไม่แน่นอนนี้ ตอนนั้นเองที่ฮิปโปยื่นมือเข้ามา เขายินดีที่จะเป็นคนนั้น สิ่งทดลองเพื่อค้นหาความจริง พวกเขาจึงรอคอยเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในที่สุดโอกาสก็มาถึง ห้องของฮิปโปเริ่มปล่อยควันออกมา เซียวมันกับราเชลรีบไปสูดควันออกอย่างสุดกำลัง ส่วนฮิปโปก็พยายามกลั้นหายใจ แต่ทั้งสองคนดูดออกไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็สลบไปทั้งคู่ ฮิปโปก็ถูกฮันเตอร์เข็นออกไปหลังจากเป็นลมด้วย แผนการของพวกมันล้มเหลว แต่เบรดที่ยังไม่สลบกลับพบปัญหา ปรากฏว่าแมนตัวเล็กที่สลบไปกลับเชื่อฟังคำสั่งของเขา ยอมให้เขาควบคุมแต่โดยดี ปรากฏว่าก๊าซชนิดนั้น ไม่ได้แค่ทำให้พวกเขาสลบเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขาเชื่อฟังคำสั่งอีกด้วย และสุดท้ายก็ลืมทุกสิ่งที่เขาเคยเจอมา หลังจากนั้น พวกเขาก็ใช้เวลาหนึ่งปีในการฝึกฝน จนกระทั่งมีครั้งหนึ่งที่พวกเขาทำสำเร็จ ฮิปโปถูกผลักเข้าไปในห้องทดลอง ในสภาพที่ตื่นเป็นครั้งแรก ตอนนั้นฮิปโปตื่นอยู่ แต่ฮันเตอร์กลับไม่รู้เลย เตรียมอุปกรณ์การทดลองเหมือนเช่นเคย แล้วก็ออกคำสั่งกับฮิปโป ฮิปโปถูกควบคุมด้วยยา ทำตามคำสั่งของฮันเตอร์อย่างเชื่องเชื่องถอดเสื้อผ้าแล้วขึ้นไปบนเตียงทดลอง ฮันเตอร์เชื่อมต่ออุปกรณ์ตรวจจับให้เขา หลังจากทาเจลหล่อลื่นบนใบหน้าของเขาแล้ว ก็สวมปลอกยางที่คอของเขา จะเห็นได้ว่าฮิปโปนั้นเครียดมาก มันพยายามควบคุมอารมณ์ของมัน ในที่สุดฮันเตอร์ก็เอาหัวของมัน ใส่เข้าไปในภาชนะแก้ว และเชื่อมต่อกับปลอกยางที่คออย่างมิดชิด ฮันเตอร์กลับไปที่คอนโซลควบคุม สวมหูฟังเพื่อฟังอัตราการเต้นของหัวใจ จากนั้นก็เปิดเครื่องเติมน้ำลงในภาชนะ เมื่อระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ฮิปโปก็ควบคุมมันไม่ได้อีกต่อไป ลอยขึ้นอย่างรวดเร็ว ฮันเตอร์รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงหยุดเติมน้ำทันที โชคดีที่ฮันเตอร์ไม่ได้สงสัยอะไร แค่คิดว่าเป็นเหตุบังเอิญ จึงวางยาสลบฮิปโปอีกครั้ง แผนการของพวกเขาล้มเหลวอีกครั้ง ในช่วงสามปีต่อมา พวกเขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวมากมาย แต่ฮิปโปไม่เคยยอมแพ้ เขาทนทุกข์ทรมานอย่างเงียบๆทุกครั้ง และสรุปวิธีการใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกนำขึ้นแท่นทดลองอีกครั้งในสภาพที่ตื่น เซียวหมาดและคนอื่นๆ อยู่ในห้องใต้ดิน สร้างเสียงดังเพื่อดึงดูดฮันเตอร์ หลังจากที่ฮันเตอร์ออกไปแล้ว ฮิปโปจะออกจากแท่นทดลองอย่างรวดเร็ว และเข้าไปในห้องควบคุมของฮันเตอร์ ผ่านวิดีโอบันทึกการทดลองที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของฮันเตอร์ทำให้รู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการทดลองของเขา ปรากฏว่าเขาได้พิสูจน์แล้วว่า ความตายไม่ใช่จุดจบของมนุษย์ จิตสำนึกของมนุษย์ในภาวะใกล้ตาย